สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นำดาบหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมาให้รับชมนะครับ เป็นดาบด้ามไม้ฝักไม้ความยาว ด้ามรวมฝักอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว เฉพาะใบเขา สิบสอง นิ้วนะครับ สวยงามมาก รัดหวายเก่าๆเดิมๆนะครับ อายุก็เป็นร้อยปีได้แล้ว เล่มนี้เคยลงไปประมาณสองรอบนะครับ ซึ่งก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีเลย ก็เลย ลงอีกสักรอบนึงเพื่ออัปเดตนะครับว่าดาบยังอยู่ แล้วก็จะได้เห็นรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ดาบเล่มนี้นะครับได้มาจาก ชาวบ้านแถวหนองสีนวลนะครับ ก็คืออยู่อยู่ใกล้ๆวัดเลยเยื้องมานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เป็นดาบที่เขาเก็บมานานแล้วแหละ แล้วก็ เป็นดาบที่สวยงามนะครับ มีแค่เล่มเดียวเองนะครับ ส่วนใหญ่พบที่พบเจอจะเป็นมีด แต่มาครั้งนี้นะครับ พบเจอเป็นดาบ สวยมากเลยครับ ตะกรุดมีตั้งเก้าดอกนะครับ สวยงาม ตรงนี้จะมีตัว <coughs> รอเรือนะครับ สลักไว้ด้วย นั่นก็คือหมายถึงหลวงพ่อรุ่งนั่นเองนะครับ รอยลึกชัดสวยงามมากนะครับ เสมาเปลวเพลิง ทั้งสองฝั่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลอยู่แล้วนะครับ ช่างแถววัดหนองสีนวลนะครับ เป็นลวดลายเสมาเปลวเพลิง สวยงามมาก เป็นฝีมือช่างที่ จำแนกออก แล้วก็เห็นปุ๊บเนี่ยจำได้ปั๊บเลยว่าคือ ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ตะกรุดเก้าดอกสามกษัตริย์นะครับ ตอกได้สวยงามประณีตมาก กันเป็นเหล็กดำ เก่าแก่นะครับ ตามกาลเวลาเนาะ ด้ามจับก็เป็นไม้นะครับ ลักษณะก็ ออกแบบมาให้จับได้ถนัดมือดีมากเลย สวยงามมากนะครับ มีแค่เล่มเดียว ข้างเก่าๆแน่นๆเดิมๆ สวยงามมาก ใครชื่นชอบสนใจมีดดาบหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ต้องบอกว่าเป็น rare item เลยนะครับ หายากมาก หายากกว่าดาบหลวงพ่อเดิมอีกนะครับ มีแค่เล่มเดียวเท่านั้น ลวดลายสวยนะครับ ใบดาบเก่ามาก สวยมาก น่าเก็บน่าสะสมน่าศึกษามากเลยครับ ปกติจะเจอแค่มีดนะครับที่เป็นของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล แต่ครั้งนี้ได้ดาบมาหนึ่งเล่มนะครับ ก็ ใครที่อยากสะสมศึกษานะครับเป็นสายลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลแล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ลอง พินิจพิจารณาดาบเล่มนี้ดูนะครับสวยงามมาก ใบเรียวยาวสวยนะครับสิบสองนิ้ว รวมด้ามฝักเขาเข้าไปก็เป็นยี่สิบสี่นิ้วพอดีเลยสองไม้บรรทัดพอดีนะครับ เก่าแก่สวยงามหายากครับทุกคน หวายที่รัดฝักเขาไว้เนี่ยก็เป็นหวายเดิมๆนะครับรัดมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ผุไม่ก่อนไม่ลอกเลยสภาพดีมาก ต้องชื่นชมเจ้าของเก่าเลยนะครับว่าเก็บรักษาไว้ได้เป็นอย่างดี มีสไตล์ชาวบ้านนะครับฝักเก่ามากเลยไม้เบาหวิว เป็นสัญลักษณ์ของไม้เก่านะครับต้องมีลักษณะแบบนี้เก่าพอๆกันกับด้ามเขาเลย เก่าทั้งเล่มครับเล่มนี้ มีร่องรอยการแตกร้าวของไม้เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นธรรมชาติของเขา สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อยากรู้ราคาอยากทราบรายละเอียด โทรมาพูดมาคุยกันได้นะครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม มีทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เลยครับ เบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรสำรองได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสัญญาณเขาไม่ค่อยดีผมก็เลย แนะนำว่าให้โทรเป็นเบอร์หลักนะครับส่วน เบอร์ศูนย์หกสี่นั้นเอาไว้ add ไลน์มาคุยกันดีกว่าเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ